สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนที่ สามสิบสี่ นี้ หัวข้อเรื่องว่า มิจฉาทิฏฐิ สี่ อย่าง ส่วนใหญ่ชาวพุทธจะเข้าใจผิด คิดว่ากรรมหรือสุขทุกข์เกิดจากผู้อื่นบันดาล มีเทพบันดาล มีเทวดาบันดาล มีพรหมบันดาล พระพุทธเจ้าบอกไม่ใช่ เมื่อคิดว่ามีใครบันดาลก็จะเกิดการอ้อนวอนบนบานศาลกล่าว ดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าโสดาบันจะละมิจฉาทิฏฐิ สี่ อย่างนี้ หนึ่ง โสดาบันจะไม่เชื่อว่ากรรมหรือสุขทุกข์เกิดจากผู้อื่นบันดาลหรือสิ่งอื่นบันดาล สอง ไม่เชื่อว่ากรรมหรือสุขทุกข์เกิดจากตนเองบันดาล สาม ไม่เชื่อว่ากรรมหรือสุขทุกข์เกิดจากตนเองหรือผู้อื่นบันดาล สี่ ไม่เชื่อว่ากรรมหรือสุขทุกข์เกิดมาลอยๆโดยไม่มีสาเหตุ ส่วนมิจฉาทิฏฐิข้อหนึ่งที่ไม่เชื่อว่ากรรมหรือสุขทุกข์เกิดจากผู้อื่นบันดาล ข้อนี้ก็พอเข้าใจได้ว่าไม่มีใครกำหนดสุขทุกข์ของเราได้ ในสมัยพุทธกาลพวกปริพาชกจะเข้าใจว่าเทพเจ้านี้บันดาลทุกอย่าง พระองค์ปฏิเสธและบอกว่า ถ้าเธอไปฆ่าสัตว์ไปลักทรัพย์ไปประพฤติผิดในกาม อย่างนี้ก็เทพเจ้าเธอบันดาลใช่ไหม พวกปริพาชกตอบไม่ได้ อย่างนี้เทพเจ้าของเธอก็ไม่ดีละสิ พวกปริพาชกก็เงียบ และมีสมณพราหมณ์เหล่าอื่นที่บอกว่าการอ้อนวอนเทพเจ้านั้นเป็นจริง พระองค์ตอบว่าพราหมณ์ ถ้าการอ้อนวอนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นสำเร็จจริง ใครเล่าในโลกนี้จะเสื่อมอะไรได้ เพราะทุกคนก็อ้อนวอนกันได้หมด แล้วมันสำเร็จไหม นี้คือมิจฉาทิฏฐิข้อหนึ่งที่โสดาบันจะต้องละได้ มิจฉาทิฏฐิข้อสอง กรรมหรือสุขทุกข์ไม่ได้เกิดจากตนเองบันดาล ข้อนี้จะเข้าใจได้ยาก ที่เราเคยทราบจากตอนก่อนว่ากรรมนั้นเกิดจากผัสสะ สมัยนั้นมีคนถามพระองค์ว่าผัสสะเป็นของใคร พระองค์ตอบว่าเธอถามผิด ผิดตั้งแต่คำถามที่ถามมาแล้ว ต้องถามว่าผัสสะเกิดจากอะไร ผัสสะเกิดจากสลายตนะ คืออายตนะภายในหก ภายนอกหก มีคนถามต่อว่าแล้วสลายตนะเป็นของใคร พระองค์ตอบว่าเธอถามผิด ต้องถามว่าสลายตนะเกิดจากอะไร คำตอบก็คือนามรูป แล้วนามรูปเป็นของใคร คำตอบก็คือมันไม่ได้เป็นของใคร มันเป็นธาตุธรรมชาติที่ประกอบไปด้วย ดิน น้ำ ไฟ ลม มันไม่ใช่ตัวเราของเรา ดังนั้นมิจฉาทิฏฐิข้อสอง โสดาบันจะไม่เชื่อว่ากรรมหรือสุขทุกข์เกิดจากตนเองบันดาล เพราะโสดาบันมีทิฏฐิหรือความเห็นว่าตัวตนเองก็ไม่มี คือละสังโยชน์ข้อหนึ่งสักยะทิฏฐินี้เอง ดังนั้นทุกสิ่งที่เกิดขึ้นก็จะไปตามกฎธรรมชาติ คือกฎปฏิจจสมุปบาทนั่นเอง พอเข้าใจข้อหนึ่ง ข้อสองแล้ว ข้อสาม ข้อสี่ก็จะเข้าใจตามกันมาเอง นี่คือมิจฉาทิฏฐิ ๔ อย่างที่โสดาบันจะต้องละได้ จบตอนที่ สามสิบสี่